ไปต่อนะคะ วันนี้เรานะคะจะมาติวกันเรื่อง กฎหมายพระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนะคะ ซึ่งเราจะไปหมวดที่สี่กับห้านะคะ ไหนใครอ่าน Mind Map มาแล้วบ้างยกมือ ยกมือทุกคน ใครอ่าน Mind Map มาแล้ว ทำไมทำหน้างั้นนะ ถ้าใครเข้ามาใหม่ไม่ต้องรู้สึกผิดอ่ะฟังไว้นะ ฟังคำพี่ไว้เลยนะ ถ้าใครส่งการบ้านไม่ทัน ส่งการบ้านตามแล้วรู้สึกว่าหนูกังวลว่าหนูเป็นเด็กไม่ดี หนูกลัวครูตี หนูไม่ยอมส่งการบ้านค่ะครู ไม่ต้องเครียด และห้ามรู้สึกผิดด้วย เพราะยิ่งรู้สึกผิดน้องยิ่งเสียพลังงานทำให้หมดเวลาอ่านหนังสือ โอเคไหม อย่ามานั่งคิดวนเวียนแล้วครูแอมมี่จะโกรธไม่โกรธ ก็มีหน้าที่แค่อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไปทำให้มันเร็วอ่ะ เออ ก็แค่นั้นจบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พี่แอมมี่สัญญาว่าจะเอากฎหมายฉบับเต็มมาเปิดให้น้องทุกคนดู อ่ะ น้องทุกคนเปิด Mind Map ตอนนี้เลย เปิด Mind Map ตอนนี้เลย อ่ะ เปิด Mind Map พระราชกฤษฎีกาบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หมวดที่สี่และห้า ตอนพี่เอากฎหมายฉบับจริงมานะคะ เพื่อให้น้องทุกคนเห็นของจริงเนาะ อ่ะ ดูหน้านี้ค่ะ บริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพ เดี๋ยวพี่เอ่อบอกงี้ก่อน ว่าเดี๋ยวครั้งถัดๆไปอ่ะ พี่แอมมี่จะเอามาแล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งทั้งฉบับไปให้น้อง โอเคไหม เผื่อใครจะได้ปริ้นแบบมีตัว โอเคทำท่าโอเค โอเคทำท่าโอเค จะได้ จะได้ จะได้เหมือนกับว่า เออ พี่แอมมี่อ่านสรุปมาให้แล้วนะคะ อ่ะ หมวดที่สี่คือความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ดูนะคะ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐคือ ดูค่ะ มาตรา ยี่สิบ เขาบอกเลย เวลาน้องอ่านหนังสือฟังดีๆ นี่คืออ่านอ่านหนังสือแบบหมอ นี่คือการอ่านหนังสือแบบหมอ น้องวงคำนี้ค่ะ ต้องดูนะ มันต้องมีการกำหนดเป้าหมาย แผน ระยะเวลาแล้วเสร็จของโครงงานโครงการงบประมาณ และที่สำคัญ พอมันกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จแล้ว มันต้องเผยแพร่ให้ข้าราชการและประชาชนทราบด้วย อันนี้อ่านถามยี่ ยี่ เปิดไมค์ เปิดไมค์
ค่ะ
ฝึกวิธีคิดนะ ยี่ ถ้าเห็นความคุ้มค่านะ ให้นึกถึงอะไรรู้ป่ะ เคยเห็นเวลาโครงการขนาดใหญ่เขาจะก่อสร้างป่ะยี่ มันจะมีไอ้ป้ายสีน้ำเงินน้ำเงินหรือเขียวๆอะ แปะไว้ว่า
ติดหน้าโครงการ
รู้ไหมว่าทำไมเขาต้องแปะป้าย นี่ไง เผยแพร่
ประกาศให้คนรู้
ใช่ เผยแพร่ให้ข้าราชการและประชาชนทราบโดยทั่วกัน เก็ตยัง เข้าใจยังว่าไอ้สิ่งก่อสร้าง เวลาจำกฎหมายนั้นน้องจำเป็นภาพ เคลียร์ไหมก้อย จำเป็นภาพ อ๋อ นี่นี่นี่ แผนระยะเวลาแล้วเสร็จ มันต้องให้ประกาศให้ประชาชนเขาทราบ เออ โอเคป่ะ แล้วก็เรื่องที่สอง เขาพูดถึงการจัดทำบัญชีต้นทุน น้องจด mark ไว้ใน Mind Map เลยนะ ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแปลว่างบประมาณ จดไว้เลย ความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐแปลว่างบประมาณบวกบัญชี ถ้าเปรียบนะไอความคุ้มค่าเนี่ยเหมือนคุณไปคุยกับแผนกบัญชีอะ คุ้มไม่คุ้มนู่นนั่นนี่นี่ไงเขาบอกว่าจัดทำบัญชีต้นทุนมีกรมกรมบัญชีกลางเห็นไหมมีบัญชีสองที่เห็นไหมเห็นนะเห็นยัง จัดทำบัญชีต้นทุนและดันมีกรมบัญชีกลางอีกแสดงว่าอะไร มันคือ หมวดกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องบัญชีและงบประมาณ และอันนี้ไฮไลท์เลยนะกาดอกจันซุปเปอร์สามดาว กาดอกจันซุปเปอร์สามดาว โอ้โอ้ขออภัย ตึ๊ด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  นะ ซุปเปอร์สามดาวนะตรง ไอ้ตรงคำนวณรายจ่ายต่อหน่วยอ่ะแล้วก็งานบริการสาธารณะ คืออย่างนี้ มันมันจะต้องมีการคำนวณรายจ่ายต่อหน่วยอ่ะถ้าเป็นภาษาพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาเรียกคำนวณต้นทุน โอเคปะคำนวณต้นทุนต้นทุนต่อหัวเช่นสมมติว่าอ่ะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างว่าอ่ะวันนี้น้องเมย์อ่ะน้องเมย์อ่ะถามน้องเมย์ น้องเมย์วันนี้น้องเมย์จะขึ้นรถเมย์น้องเมย์จะขึ้นรถเมย์แล้ว รัฐบาลเขาก็ต้องคำนวณว่าไอ้งานบริการสาธารณะที่เกี่ยวกับการราชการที่ต่างนะ มันจะมีค่ารายจ่ายต่อหัวคนละกี่บาทเก็ตปะสมมติเมย์มีหน้าที่จะเลี้ยงข้าวคนทั้งบ้าน เมย์บอกวันนี้หนูสอบบรรจุครูผู้ช่วยติดหนูจะเลี้ยงข้าวคนทั้งบ้านเลยหนูจะเลี้ยงหมดเลยทั้งหมู่บ้านแกก็ต้องไปดูอะว่าทั้งหมู่บ้านนะมีกี่คน แล้วรายจ่ายต่อหัวเมย์จะจ่ายคนละร้อยบาทเนี่ย แล้วถ้าเกิดคำนวณไปปุ๊บอ้าวเวรกรรมแม่งบประมาณสูงกว่า สูงกว่าที่คนอื่นเขาจ่ายทำไงต้องจัดทำแผนลดรายจ่ายเข้าใจป่ะเมย์
ค่ะ
เมย์ก็ต้องเริ่มวางแผนแล้วดันปากปากดีไปบอกว่าสอบครูผู้ช่วยบรรจุผ่านแล้วจะไปเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านพอหนูเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านเวรกรรมบอกว่าจะไปซื้อเอ่อสมมตินะหนูจะไปซื้อสเต็กเลี้ยงทั้งหมู่บ้านตาย ต่อหัวเนี่ยคนละสองร้อยห้าสิบทั้งหมู่บ้านมีเป็นร้อยโอ้โหสองหมื่นห้าหนูเลี้ยงไม่ไหวเมย์บอกหนูไม่ไหวหนูต้องทำไมคะแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยเก็ตยังเมย์ หนูต้องทำแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยอ่ะแล้วทำแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยเสนอใครอันนี้พี่พี่เล่าเป็นนิทานขำๆนะไม่มีอะไร เสนอใครเสนอสำนักงบประมาณและกพรโอเคปะ อีสำนักงบก็คือบัญชีน้องไม่ต้องจำอะไรเยอะจำหาอะไรเยอะเลยกรมบัญชีกรมบัญชีกรมบัญชีโอเคยัง กรมบัญชีหรือสำนักงบประมาณเนี่ยมันคือหน่วยงานเดียวกันสำนักงบประมาณสังกัดกรมบัญชีและกพรทราบ พอเสนอไปปุ๊บ กรมบัญชีอ่านกพรอ่าน ไม่ได้มีข้อทักท้วงอะไรเออก็ทำตามนั้นไป นะคะคือไม่มีข้อทักท้วงอะไรภายในสิบห้าวันน้องจดไว้เลยกฎหมายทุกฉบับนะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับหนังสือที่แบบภายในส่วนราชการกันนะน้องจดไว้นะอะไรก็ตามที่เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการกันโดยมากเขาจะกำหนดไว้สิบห้าวัน โอเคไหมทุกฉบับเลยนะเท่าที่พี่แอมมี่อ่านนะแต่ถ้าเกิดมีฉบับไหนที่มันไม่เป็นตามนี้ก็บอกพี่นะกันแต่โดยมากทุกเกือบจะทุกฉบับจะมี พวกส่งหนังสือภายในส่วนราชการเดียวกันหรือต่างส่วนราชการเขาจะให้เวลาสิบห้าวันโอเคไหมกาดอกจันไว้นะอันนี้เอาให้รู้เรื่องนะ เคลียร์นะ อ่ะทวนทวนทวน น้องพิมพ์ตอบพี่หน่อยถ้าส่งหนังสือแล้ว ภายในส่วนราชการเดียวกันหรือข้ามส่วนราชการ หรือแบบมีใครยื่นคำขอ เป็นหนังสือภายในกี่วันพิมพ์พิมพ์ตอบพิมพ์ตอบ กี่วันคะทุกคน กี่วันกี่วันอ่ะพิมพ์พิมพ์ตอบพี่เร็วทั้งหมดกี่วันกี่วัน อ่า สิบห้าวันอ่ะเก่งมาก ติวกฎหมายค่อยๆไปแบบนี้ ดีไหมดีไหมพิมพ์ดีพิมพ์ดีนะเพราะต่อไปพี่จะไม่มานั่งทวนอีกแล้วนะ ให้ถือว่าวันนี้ติวแล้วจบแล้วจำได้ตลอดจนถึงวันสอบจำไว้นะพี่พี่น้อง พี่จะค่อยๆไป พี่จะช้าๆนะ โอเคไปต่อ ให้สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติถ้าชื่อแม่งยาวอย่างนี้จำอะไรไม่ได้ สมมตินะอ่ะสมมตินะน้องพิงค์บอกหนูครูคะมันยาวเกินค่ะหนูจำไม่ได้แกวงแค่สองคำเศรษฐกิจสังคมจบ จำไว้วงสองคำนี้เศรษฐกิจสังคม และสำนักงบประมาณใครเปิด mind map ตอนนี้ดูตามเลยค่อยๆเช็คตามเศรษฐกิจสังคมและสำนักงบประมาณ คือสำนักงานเศรษฐกิจสังคมหนึ่งหน่วยงานสำนักงานงบประมาณหนึ่งหน่วยงานจะต้องมีการทำอะไรประเมินความคุ้มค่า แล้วประเมินความคุ้มค่าของใคร ส่วน เนี่ยส่วนราชการทั้งหมดเลยนะส่วนราชการทั้งหมด ทั้งหมดที่มันดำเนินการอยู่ไม่ว่ามันจะกี่หน่วยงานเอาทั้งหมดเพื่อรายงานใครน้องกาดอกจันไว้คณะรัฐมนตรี ถ้าโจทย์มันจะลวงมันจะลวงว่าเพื่อรายงานรัฐมนตรีใช่เหรอ ใช่เหรอ สำนักงาน อันคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจนี่นางสำนักงานงบประมาณใหญ่ระดับชาติเลยนะเธอเขาจะลดตัวมาคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงเล็กๆเลย เขาไม่คุยเขาคุยนู่นคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาว่าอะไร เอาโครงการไหนมันเสนอมาก็ควรจะได้งบแต่โครงการไหนมันไม่เสนอมามันก็ควรจะยกเลิกงบ อันนี้พูดกันตามจริงนะ เคยได้ยินไหมส่วนราชการเขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้งบให้หมดอ่ะเคยได้ยินป่ะ น้องเมย์เคยได้ยินไหม หนูน่าจะคุ้นเคยนะใช้งบให้หมดเนี่ยถ้าไม่เสนอโครงการจะเป็นไงคะ โดน
เขาก็จะ
ตัดงบ
ให้หมดภายใน สิ้นปีงบประมาณนั้นเนี่ย
แต่มันก็ถูกตัดงบถูกไหมล่ะปีต่อไปก็ไม่ต้องได้ตังค์แล้วอะ ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะพิจารณาสองหน่วยงานนี้นะถ้าเกิดโจทย์ถามว่าเฮ้ยหน่วยงานไหนวะที่มันมันพิจารณาจัดตั้งงบประมาณของหน่วยงานอื่นๆเนี่ยนี่ไง เศรษฐกิจสังคมกับงบประมาณโอเคป่ะเคลียร์ไหม เป๊ะเป๊ะ และให้เพื่อเกิดความคุ้มค่า จะต้องไอ้สำนางสำนักงานเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็งบประมาณเนี่ยเขาจะต้องคำนึงถึงประเภทและสภาพของแต่ละภารกิจด้วย รู้จักคำว่าสภาพไหมน้องสภาพสภาพ สภาพมันไปได้ไหมเนี่ยและความเป็นไปได้ของภารกิจเป็นยังไงเป็นเป็นไปได้จริงไหมเช่นมาบอกว่าเราจะทำแท่นจอดยานอวกาศ <laughs> ไม่เป็นไปไม่ได้ภารกิจอะไรของแกวะ มันเป็นไปไม่ได้หรือโครงการที่ดำเนินงาน อันนี้น้องไฮไลท์คำนี้ไว้ใน mind map นะคะประโยชน์ที่รัฐและประชาชนจะพึงได้ รายจ่ายที่ต้องเสียไปก่อนและหลังด้วยอ่าพิจารณาด้วยนะคะ ส่วนไอ้เรื่องนี้จำแค่นี้การจัดซื้อหรือจัดจ้างให้เปิดเผยและเที่ยงธรรม คำนึงถึงคุณภาพและก็ดูแลรักษาเป็นสำคัญน้องกาดอกจันไว้สามดาวเลยไม่ต้องถือราคาต่ำสุด ในการเสนอ ซื้อหรือจ้างนะ คือไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้กำหนดว่าหน่วยราชการเกจะต้องเอาของถูกที่สุดในตลาด โอเคปะ จะแพงหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร อ่าบางอย่างมันก็ดูคุณภาพนิดนึงอันนี้ก็ผ่านนะคะน้องเห็นอันนี้ไหม นี่ไงถ้า ภารกิจใดนะคะส่วนราชการไหนจำเป็นต้องได้รับอนุญาต จากส่วนราชการอื่น สมมติครูอ่ะอยู่ส่วนราชการนี้จำเป็นต้องขออนุญาตน้องเมย์เพื่อ อนุมัติ อะไรสักอย่าง จะต้อง ไอ้สมมติน้องเมย์น้องเมย์เป็นคนอนุมัติครูเงี้ยเขาก็จะต้องทำไมคะ แจ้งผลให้ครูทราบภายในกี่วันทุกคนตอบพิมพ์ตอบเร็ว สิบห้าวันจำไว้ค่ะจดหมาย ที่เป็นส่วนราชการระหว่างการกี่วันคะทุกคนสิบห้าวันจำได้ยังสิบห้าวันอืม และส่วนราชการไหนสมมติเมย์ไม่ตอบคำถามครูครูถามว่าเมย์เสร็จยังแกก็ไม่ตอบ ถ้าเลยสิบห้าวันอ่ะก็ก็ต้องประกาศให้ครูทราบแต่ถ้าเลยสิบห้าวันแล้วแกยังไม่ประกาศให้ถือว่าทำไมคะ ข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและ และหัวหน้าถือว่าประมาทเลินเล่อร้ายแรง ผิดโทษทางวินัยหนักเลย แกโดนแน่นอน <laughs> เมย์ไม่ตอบครูสิบห้าวันแล้วไม่ตอบประมาทเลินเล่อร้ายแรงเป็นโทษทางวินัยอีก เคลียร์ยัง เออเห็นไหมเห็นไหม น่ากลัวน่ากลัว โอเคเปิดไมค์ได้นะ โอเคไหมอืม แล้วถ้าหากว่าวินิจฉัยชี้ขาดแล้วว่าเอ้ยเมย์บอกครูหนูไม่ได้ล่าช้าเกิดจากหนูนะ วินิจฉัยให้คณะกรรมการตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดเลยครูหนูไม่ได้ผิดนะโอเคปะ สมมติตั้งคณะกรรมการสอบน้องเมย์วินิจฉัยเอ้ยมันไม่ได้ผิดจากไอ้น้องน้องพอดีน้องเอ่อแบบคอมมีปัญหาติดต่อไม่ได้แล้วทำไงอ้าวมีกรรมการตั้งกรรมการพอตั้งกรรมการปุ๊บความเห็นแตกต่างกันสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกผิดฝ่ายหนึ่งบอกไม่ผิดให้บันทึกความเห็นกรรมการฝ่ายข้างน้อยไว้ด้วย ไอ้คนที่เป็นส่วนน้อยก็ต้องบันทึกความเห็นเขาไว้ด้วยโอเคป่ะ โอเคไหมจบไหม อ่ะทุกคนพิมพ์ตอบ ถ้า ถ้าภายในสิบห้าวัน ไม่ตอบแล้วเกิดความเสียหายจะถือว่าโทษทางวินัยเรื่องอะไรพิมพ์ตอบเร็ว จะถือว่าโดนโทษทางวินัยเรื่องอะไร เรื่องอะไรเร็วทุกคนพิมพ์ตอบ
หมาดเลินเล่อ
อ่ะพิมพ์พิมพ์ตอบพิมพ์ตอบ เอาไม่มีคนพิมพ์เลยเว้ยเฮ้ย คืออะไรคืออะไรทุกคน ถูกต้องประมาทเลินเร่ออย่างร้ายแรงจำคำนี้ให้ได้นะ อืมเพราะพี่เขาไม่รู้ว่ามันจะออกตรงไหนเหมือนกันอะ พี่ก็ปูแม่งให้หมดอะตรงเนี้ยอะและ ต่อไปเรื่องต่อไป สั่งราชการโดยปกติเนี่ยปกติจำไว้เลยนะทุกทุกที่นะลูกจำไว้ สั่งราชการสมมติผอ.จะสั่งเราเขาจะต้องทำเป็นหนังสือทำเป็นลายลักษณ์อักษรทำเป็นบันทึกข้อความ แต่มีเหมือนกันผอ.จะสั่งเราด้วยวาจาก็ได้ แต่ให้ผู้รับคำสั่งนั้นทำไมรู้ไหม บันทึกคำสั่งไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วยเป็นหน้าที่ของใคร เราเรา สมมติสมมติสมมติอ่าถามยี่ยี่ สมมติยี่ อ่ะสมมติอ่ะครูเป็นผอ.ครูสั่งงานน้องยี่ยี่ รับคำสั่งครูไปแล้วด้วยวาจายี่ต้องทำอะไรต่อ
บันทึกคำสั่งเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ค่ะ
อ่ะยี่ก็ต้องบันทึกเป็นบันทึกข้อความอีกรอบใช่ไหม และพอปฏิบัติตามคำสั่งเสร็จแล้วต้องทำไงต้องรายงานให้ใครสมมติอ่ะครูเป็นผู้บังคับบัญชาต้องรายงานให้
ผู้สั่งราชการ
อ่ะก็คือครูเป็นคนสั่งก็ต้องรายงานให้ครูทราบ
ก็ ผอใช่ค่ะ
อ่ะแล้วบันทึกแล้วบันให้บันทึกอ้างอิงคำสั่งด้วยวาจาแนบด้วยโอเคปะ ให้นึกภาพแบบนี้ สมมติว่ายี่เป็นอ่าเป็นอ่าสมมติครูเป็นผอยี่เป็นเลขาใช่ป่ะครูสั่งด้วยวาจายี่ก็จดปุ๊บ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  จดด้วยจดด้วยแบบ พิมพ์เป็นบันทึกข้อความ พอยี่ทำอะไรเสร็จแล้วก็ให้แนบบันทึกข้อความอ่ะรายงานให้ทราบแล้วก็แนบไอ้บันทึกข้อความตัวเก่าอ่ะที่เป็นคำสั่งอ่ะแนบท้ายโอเคป่ะ เคลียร์ไหมทุกคน อ่าพิมพ์เลยค่ะสั่งราชอ่าสั่งราชการเป็นลายลักษณ์อักษรได้แต่ต้องทำเป็นบันทึกคำสั่งอ่ะพิมพ์เลย ถ้าสั่งราชการเป็นวาจาต้องทำอะไรคะทุกคนพิมพ์พิมพ์ สั่งราชการด้วยวาจาบันทึกเป็น เป็นเป็นอะไร เป็นอะไรทุกคนเป็นเป็นเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรไปกิน เอ็ม เค ไม่ใช่ <laughs> นี่มันมุกอะไรวะเนี่ย อ่ะพิมพ์พิมพ์นะ ค่อยๆไปแบบนี้จะได้ไม่งงอ่าโอเคเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้พี่แอมมี่ก็มานั่งดู อืม ก็เนี่ย การกระจายอำนาจก็ต้องเกิดความสะดวกรวดเร็วแค่นี้จบ พอแล้วไม่ต้องอะไร นะส่วน ส่วนก็คือแบบการทำงานก็ต้องไม่สร้างขั้นตอนงานที่ไม่จำเป็นจบ นะคะแล้วก็ ก็คือให้ใช้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้จบ นะคะอืมแค่นี้ผ่านๆไม่มีอะไรนะคะ ตอนลดขั้นตอนคือพยายามความคุ้มค่านึกไว้เรื่องบัญชีกับลดขั้นตอน เรื่องบัญชีกับลดขั้นตอนจำไว้แค่นี้นะคะ อ่า อ๋อขออภัย จบแล้วนี่หว่าเมื่อกี้หมวดห้าขอโทษ ขอโทษอ่ะ โอเค ทีนี้ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อสอบกัน ตอนนี้เราทำได้แล้ว ทุกคนเดี๋ยวไปเจอข้อสอบกันขอให้โชคดีกับทุกคนนะคะโชคดีสุขีอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ตอบกันเร็วนะลูกๆอ่ะพิมพ์ตอบกัน ว่าข้อสอบเป็นยังไง อ่าพี่แอมมี่ถามแล้ว ข้อหนึ่ง ตอบนะคะเพื่อให้การปฏิบัติราชการภายในส่วนราชการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพให้ส่วนราชการกำหนดสิ่งใดอ่ะทุกคนพิมพ์ตอบเร็ว กอไก่เป้าหมายแผนระยะเวลาแล้วเสร็จงบประมาณขอไข่เป้าหมายความคุ้มค่าประเมินโครงการคอควายแผนโครงการเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชางองูแผนระยะเวลาเห็นชอบจากประชาชนอะไรดีคะทุกคน อะไรดีคะ อ่ะทุกคนพิมพ์ตอบเร็ว อ่าทุกคนตอบได้ถูกต้องเก่งมาก กอไก่ค่ะเป้าหมายแผนระยะเวลาแล้วเสร็จและงบประมาณถูกไหมถ้าเทียบตามกฎหมายนี่คือพี่แอมมี่แชร์ให้ดูเลยหน้านี้เนี่ยอ่ะ อ้าวถูกถูกอ่ะ ถูกต้องนะคะเก่งมากกอไก่นะคะอ่าถือว่าผ่านเลยแล้วกันนะไปต่อข้อสองค่ะให้ส่วนราชการจัดทำบัญชีต้นทุนในงานบริการสาธารณะขึ้นตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่หน่วยงานใดกำหนด จัดทำบัญชีต้นทุน ในงานบริการสาธารณะ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่หน่วยงานนางหน่วยงานใดกำหนดสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรี ตอบกขคงใครตอบข้อนี้ อ่าถูกต้องค่ะกรมบัญชีกลางนะคะเก่งมาก คือ นี่ถามแบบละเอียดเลยนะยิบยิบเลยเป็นยังไงมั่นใจขึ้นบ้างไหม อย่าโวกใครตอบไม่ได้ไม่ต้องตกใจ ตอบไม่ได้ก็อย่าอย่าหวงอย่าเหวงนะคะอย่าหวงอย่าเหวง ไม่ต้องตื่นเต้นอืม โอเคไปต่อนะคะ ข้อนี้ตอบกรมบัญชีกลางนะ ต่อไปค่ะในกรณีที่รายจ่ายต่อหน่วยของบริการสาธารณะของส่วนราชการใดเฮ้ยมันสูงกว่าหน่วยงานอื่นให้ทำสิ่งใดต่อไปนี้ยื่นหนังสือไหม ปรึกษาวางแผนใหม่จะทำแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยหรือประเมินความคุ้มค่าและเขียนโครงการข้อนี้ตอบอะไรคะทุกคนสอนไปแล้วถูกต้องค่ะจัดทำแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยจ้า เก่งมากเก่งมากอ่า ค่อยๆไปค่อยๆไปช้าๆ ข้อสามจากคำตอบในข้อสาม เนี่ยจะทำแผนลดรายจ่ายต่อหน่วยเสร็จแล้วเสนอต่อใครคะทุกคน เสนอต่อใคร สำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางและกพร คณะรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชากพรใครคะเอาให้เป๊ะเอาให้เป๊ะเร็ว กอไก่ขอไข่ขอไข่งูตอบ ถูกต้อง กอไก่ค่ะสำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางและกพรอย่าลืมนะมันมีสองหน่วยงานนะมันมีสองหน่วยงานนะโอเคไหม ไปต่อข้อห้า จากคำตอบในข้อสี่ แกเอาอีกแล้วถ้าไม่ได้มีข้อทักท้วงใดในเวลากี่วันให้ถือว่าปฏิบัติตามนั้นต่อไปได้เจ็ดวันสิบห้าวันสามสิบหกสิบ จำได้ไหมอะไรเกี่ยวกับหนังสือกี่วันตอบทุกคนอะไรเกี่ยวกับหนังสือกี่วันตอบ อ่ะทุกคนตอบกี่วันพิมพ์พิมพ์พิมพ์ ถูกต้องเก่งมากสิบห้าวันเออเป๊ะดี ผ่านข้อหกให้หน่วยงานใดประเมินความคุ้มค่าในการปฏิบัติภารกิจของรัฐที่ส่วนราชการดำเนินงานอยู่ หน่วยงานไหนประเมินความคุ้มค่าดูนะหน่วยงานไหนประเมินความคุ้มค่าที่แบบส่วนราชการของรัฐทั้งหมดนะเว้ย ก็ไก่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติขอไข่สำนักงานงบประมาณกรมบัญชีกลางคอควายแผนกงบประมาณหน่วยงานนั้นงองูข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้องตอบข้อหกตอบ อ่าถือว่าเร็วถือว่าเร็ว หกตอบงองูงองู ถูกต้อง เป็นไงเก่งมากเป๊ะนะทุกคนข้อหกค่ะจากคำตอบในข้อหกเด็กบอกโคตรเกลียดเลย จากคำตอบในข้อหกให้เสนอต่อใครเสนอต่อใครรัฐมนตรีกระทรวงนั้นไหมคณะรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาหรือกพร อย่าลืมนะอันนี้คือระดับชาติเนอะข้อหกเนี่ย เสนอต่อใครข้อเจ็ดตอบอพิมพ์พิมพ์ พิมพ์เลขเจ็ดแล้วก็ตามด้วยข้อเดี๋ยวไม่งั้นงง เอาเอาดีๆมีตอบกงองูหนึ่งคนแล้วก็ขอไข่หลายคนสรุปข้อนี้ตอบอะไรกันแน่ เฉลยตอบคณะรัฐมนตรีจ้าเพราะว่าหน่วยงานพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติแม่ แห่งชาติใหญ่มาก มันก็ต้องคณะรัฐมนตรีไหมแม่ มันใหญ่นะอืม ต่อไปข้อแปด การประเมินความคุ้มค่าเจอคำว่าไม่ใช่ ให้วงไว้ การการประเมินความคุ้มค่าข้อใดไม่ใช่สิ่งที่ต้องคำนึงถึง วัตถุประสงค์โครงการประเภทและสภาพของแต่ละภารกิจความเป็นไปได้หรือโครงการที่ดำเนินการประโยชน์ที่รัฐพึงจะได้และรายจ่ายที่ต้องเสียไปก่อนและหลังข้อแปดตอบอะไรพิมพ์ตอบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตอบตอบตอบแปดตอบกอไก่ค่ะวัตถุประสงค์โครงการถูกต้อง ข้อเก้าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องไม่ถูกไม่ถูก เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเปิดเผยและเที่ยงธรรมไหมคำนึงคุณภาพและการดูแลไหมไม่ต้องถือราคาต่ำสุดในการ เสนอซื้อหรือจ้างรวบรวมและจากผลงานของหน่วยงานที่จะเสนอซื้อและจ้างอะไรไม่เกี่ยวข้องไม่ถูกต้อง เก้าตอบอะไรคะทุกคน ถูกต้องค่ะงองู อะไรอ่ะรวบรวมผลงานไม่ได้ทำพอร์ตไม่ได้สั่งให้บริษัทที่มาเสนอทำพอร์ตเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยว ข้อสิบค่ะ การปฏิบัติภารกิจใดหากส่วนราชการต้องได้รับอนุญาต ต้องแยกแบบต้องแจ้งผลให้ผู้ยื่นคำขอทราบภายในกี่วันนับตั้งแต่ได้รับคำขอ กี่วันสิบห้า สามสิบ หกสิบ เก้าสิบจำไว้หนังสือกี่วันคะทุกคน กี่วัน ถูกต้องค่ะสิบห้าวันเย้ สิบห้าวันสิบห้าวันหนังสือ อ่ะสิบเอ็ดหากส่วนราชการใดที่อนุญาตมีหน้าที่แจ้งผลให้ยื่นคำขอดำเนินการแล้วดันทำไม่เสร็จ เกิดความเสียหายขึ้นให้ถือว่าทำไม ข้าราชการที่เกี่ยวข้องประมาทเลินเล่อร้ายแรง หัวหน้าส่วนราชการประมาทเลินเล่อร้ายแรงทั้งแผนกนั้นล่อทั้งแผนกเลยประมาทเลินเล่อร้ายแรงหรือกอไก่งอของขอ กอไก่และขอไข่ข้าราชการและหัวหน้า สิบเอ็ดตอบสิบเอ็ดตอบอะไร สิบเอ็ดตอบ เฉลยนะพี่จี้เคสแล้วนะ จุดที่น้องจะพลาดคือบางคนนะท่องแค่เลินเล่อร้ายแรงและถ้าเกิดน้องเจอข้อสอบนี้ตกมาตาย น้องต้องท่องว่าข้าราชการกับหัวหน้าคือลูกน้องเอางี้หัวหน้าโดนอย่างเดียวด้วยปะไม่ลูกน้องโดนปะโดน หัวหน้ากับลูกน้องที่เห็นทั้งหมดอ่ะโดนหมด เก็ตยังจำเคสนี้ได้ยังเออกอกับขอถูกต้องทั้งหัวหน้าลูกน้องโดนหมดแต่ไม่ได้แปลว่าทั้งแผนก คนที่ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวเก็ตปะ โอเคต่อสิบสองในการสั่งราชการด้วยวาจาให้ผู้รับคำสั่งนั้นทำสิ่งไหน บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ให้แนบบันทึกคำสั่งวาจาด้วยเอาไว้ด้วยเมื่อปฏิบัติธรรมคำสั่งแล้วให้รายงานผู้สั่งราชการทราบกขคถูกต้องสิบสองตอบอะไรคะ ถูกสิบสองต้องตอบงองูนี่คือปัญหาของน้องหลายคนที่เวลาทำข้อสอบแล้วเห็นปุ๊บตอบปั๊บ นี่คือโจทย์หลอกนะเก้งโอเคไหมกอไก่ก็ถูกขอไข่ก็ถูกคอควายก็ถูกเคลียร์เปล่า ตั้งสติดีๆฮัลโหลบางคนอุ้ยบันทึกเวลาล่างสอถูกอ้าวข้างล่างมันก็ถูกนี่หว่าแกโดนลวงแล้วผิดถูกเปล่า เคลียร์ยัง อ๋อเคลียร์ยัง เอออย่าผิดอย่า อย่าผิดด้วยเรื่องจังซี่นะเออโอเคไหม